พี่ๆน้องๆท่านใดนะครับที่สนใจเติมเกมผมมีร้านมาแนะนำนะเป็นร้าน CookieLand Shop นะครับรับเติมเกม FC Mobile และเกมอื่นๆอีกมากมายครับราคาถูกรวดเร็วปลอดภัยแน่นอนครับสนใจกดลิงก์เพจใต้คลิปได้เลยนะครับ
กราบสวัสดีพี่ๆน้องชาว FC Mobile ทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมนะวันนี้ก็อยู่กับช่อง RPG Mobile Club by TW เช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้นะครับเรา จะมาพูด 2 อย่างด้วยกันครับอันดับแรกก็จะเป็นการอัปเดต ครั้งใหญ่นะครับของFC Mobile นะครับนะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของ การแจกของรางวัลนะครับในวันที่ 10 วันอาทิตย์ที่ 10 ธันวาคมนี้นะครับก็เดี๋ยวเราจะมาบอกนะครับว่าพี่ๆน้องควรทำอย่างไรนะครับผม ก็พี่ๆน้องท่านใดที่เข้ามารับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับผมนะก็รอรับของรางวัลลุ้นรับของรางวัลในวันที่ 10 ธันวาคมกันได้เลยนะครับผมนะโอเคครับเดี๋ยวเราจะมารับนักเตะฟรีนะครับนะวันนี้ก็ ปลดล็อกให้รับหลังจาก ที่ FC Mobile นะได้มีการอัปเดตครั้งใหญ่นะครับนะเดี๋ยวเราจะกดรับเลยนะครับ มาดูกันว่าเราจะได้ตำแหน่งไหนนะครับผมอ่ะ กดรับเลยนะครับผม เป็นซับบอตต้านะครับจะเป็นอ๋อได้จะเป็นตำแหน่ง RB นะครับนะ RB ตอนนี้ผมใช้ลิเจมอยู่นะครับก็ได้ RB ถือว่าโอเคนะเพราะว่า LB ซับบอตต้าผมก็มีอยู่แล้วนะครับ มันก็ ยังดีอยู่นะครับนะ ก็เข้ามา ที่หน้าหลักเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะเห็นการเปลี่ยนแปลงนะครับในส่วนของหน้าแลกเปลี่ยนครับที่มีเพิ่มเติมเข้ามานะครับนะอ่ะ โอเคเดี๋ยวเราจะมา ดูนะครับในสิ่งที่ EA ได้อัปเดตกันนะครับนะ เขาบอกว่าการอัปเดตที่กำลังจะมาถึงเราจะยกระดับประสบการณ์ของคุณ ไปสู่อีกขั้นนะครับนะ ก็จะเป็นระบบการยิงและระบบการส่งบอลที่เฉียบคมยิ่งขึ้นนะครับระบบ AI นะครับที่ฉลาดกว่าเดิมนะครับนะ แล้วก็จะเป็นพวกไดนามิกการแข่งขันแล้วก็การปรับปรุง เรื่องสมดุลนะครับนะสมดุลความแข็งแกร่งของนักเตะนะครับทำให้การ เล่นนะครับยุติธรรมยิ่งขึ้นครับนอกจากนั้นครับนักเตะมีรูปร่างสูง กว่าจะสามารถใช้ทักษะเลี้ยงบอลได้ดีกว่าเดิมนะครับนะอ่ะก็ คร่าวๆนะครับก็จะเกี่ยวกับเรื่อง AI นะครับนะ ที่ผมได้สัมผัสมานะครับผมรู้สึกว่าจะเป็น น่าจะดีในเรื่องทุกโหมดเลยโหมดผู้จัดการจะเห็นชัดเจนนะครับเรื่อง หนึ่งเลยนะครับ เรื่องยิงไกลอ่ะเรื่องยิงไกลนะครับ แล้วก็ เป็นเรื่องการส่งบอลผมว่ายังไม่เท่าไหร่ยังไม่ได้ดีเท่าที่ควรนะครับนะการส่งบอลแล้วก็นะครับเรื่องของผู้รักษาประตูนี้ผมบอกเลยว่า ผู้รักษาประตูเหมือนแบบไม่มีเหมือนเดิมเลยนะ พอดีอย่างหนึ่งก็คือ drop ลงไปนะครับ เป็นเรื่องผู้รักษาประตูนะครับ ไม่ค่อยจะเซฟไม่ได้นะครับนะ จังหวะยิงไกลของในโหมด Manager นะผมบอกเลยว่าโดน ถ้าเกิดว่าใครปรับเทคนิคไม่ดีนี่อาจจะโดนหลายลูกกันด้วยนะครับนะอ่ะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของโหมด Manager นะครับ ส่วน Head to Head ก็ รู้สึกว่า เกมจะเร็วขึ้นนะครับนะแล้วก็การส่งบอลการอะไรเนี่ย คือมันจะไม่ได้ครองบอลเหมือนครั้งก่อนแล้วนะครับนะก่อนที่ จะมีการอัปเดตนะครับ คือ จะเข้าบอลไวกว่าเดิมนะ แล้วเกมก็รูปแบบเกมจะเร็วกว่าเดิมด้วยนะครับในส่วนของโหมด Head to Head นะครับนะ ส่วนในโหมดของโดนตัวตัวนี่อันนี้ ยังไม่ได้ลองนะครับ ยังไม่ได้ลองก็ใครที่ลองแล้วก็คอมเมนต์บอกกันมาหน่อยนะครับว่า เป็นอย่างไรกันบ้างนะ อ่ะส่วน ของใครนะครับที่ ยังเข้าเกมไม่ได้นะครับ ให้เข้าไปที่ ถ้าเป็นของ Android ก็ เข้าไปที่ Play Store นะครับ ส่วนของ iOS ก็จะเป็น App Store นะ ก็เข้าไปอัปเดตกันก่อนครับ ก่อนที่จะเข้าเกมนะ ถ้าไม่งั้นก็เข้าไม่ได้นะครับผมนะในนี้ก็เป็นส่วนของการอัปเดตนะครับนะ ครั้งใหญ่นะครับผม ในส่วนของหน้าแลกเปลี่ยน โอ้โห อันนี้ยังเหมือนเดิมนะครับนะ ก็แลกเปลี่ยนไปหมดแล้วนะครับผมนะ มีอะไรเพิ่มเติมกันอีกไหม อ่ะก็คงจะเป็นในส่วนของเรื่อง การเซ็นสัญญาปริศนาแล้วกันนะครับนะเป็นนักเตะ การเซ็นสัญญาปริศนานะครับนะ อ่ะขอรับตรงนี้ก่อนนะครับผม อ่ะ นักเตะปริศนานะครับ ตัวแรกเป็นตำแหน่ง CB นะครับ OVR 88 นะครับเรเมอร์นะครับผมนะ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตำแหน่ง LW นะ รู้สึกว่าจะเป็นตำแหน่ง LW เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับนะ ก็จะเป็นเราโดบนะครับนะ ก็ใครที่ขาดตำแหน่งนี้อยู่ก็ยังสามารถจัดได้นะครับนะ เลือกตัวนี้ได้นะครับ ส่วน เบรเมอร์จริงๆตำแหน่ง CB เราน่าจะได้รับโรลงบองไปแล้วนะครับนะตัวหนึ่งนะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งผมไม่แน่ใจจำชื่อไม่ได้เหมือนกันนะครับนะ อันนี้ก็จะเป็นตัวที่ 3 แล้วนะครับ ที่เราได้รับตำแหน่ง CB นะครับตำแหน่งเซนเตอร์นะครับผม ใครขาดตำแหน่งไหน ใครชอบตำแหน่งไหนก็จัดกันได้เลยนะครับ ส่วนตัวนี้ก็ โดยรวมแล้วผมว่าโอเคนะครับนะ ส่วนสูงดีนะครับ เรื่องค่าพลังเกมรับเกมสภาพร่างกายโอเคนะครับนะ อ่ะ ก็ ใช้ได้นะฝีเท้าก็ดีนะครับนะโอเคนะครับ ใครที่ขาดตำแหน่งนี้อยู่ก็เลือกได้เลยนะครับ ส่วน ใครที่จะรอตำแหน่ง LW ก็ รอ รับของรางวัลครบหมดก็เลือกได้เลยนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตลาดนักเตะ ในส่วนของหน้าตรงนี้ก็ทำมาคล้ายๆภาคที่แล้วเลยนะครับนะ ทำมาคล้ายๆกับภาคที่แล้วเลยนะครับ ก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมากมายนะ เหมือนเดิมเหมือนเดิม ก็เหมือนเดิมนะครับในส่วนของตลาดนักเตะนะไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงครับ ร้านค้าเรื่องแพ็คเรื่องอะไรนี่ก็เหมือนเดิมนะครับไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย นะ โอเคก็ประมาณนี้เลยนะครับผม ในส่วนของกิจไลวอลนะครับ ตรงนี้นะครับ ของมอนินี่นะครับผมก็ ถ้าพูดถึงก็ขาดอีกประมาณสัก300โทเค็นนะครับ300โทเค็นเพราะว่าตรงนี้มันก็99โทเค็นแล้วใช่ไหมครับขาดอีก300โทเค็นไม่แน่ใจว่าจะได้หรือเปล่านะมอนินี่นะครับ ส่วนซาเนติ คิดว่าเราน่าจะได้แน่ๆชัวร์ๆนะครับนะ ก็ต้องไปลุ้นกันอีกทีนะครับ <laughs> ว่าเราจะได้หรือไม่ได้นะครับผมนะถ้าเกิดว่าใคร เปิดแพ็คเยอะๆนะครับเปิดแพ็คบ่อยๆนะก็มีสิทธิ์ได้แน่นอนนะครับสำหรับมอรินี่นะครับนะส่วนซาเนติเนี่ยผมคิดว่าถ้าเกิดใครทำ กิจกรรมทุกวันนะ ได้แน่นอนนะสำหรับซาเนตินะครับผมโอเคประมาณนี้นะ อ่ะแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับ พี่ๆน้องๆนะครับในวันอาทิตย์ที่10ธันวาคมนี้นะครับ ที่เราจะจับฉลากนะครับผมนะ ให้พี่ๆน้องนะครับเข้าไปที่หน้าช่องนะครับ YouTube ของเรานะครับเป็นหน้าช่องหน้าหลักนะครับแล้วกดไปที่คำว่าชุมชนนะครับนะชุมชนอ่ะเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับ กดไปที่คำว่าชุมชนนะครับ ถ้าเกิดว่าเวลา 12 นาฬิกานะครับหรือเวลาเที่ยงตรงนะครับถ้าเกิดว่าผมโพสต์ลงไปแล้วให้พี่น้องเข้ามา ใส่ชื่อเล่นนะครับชื่อเล่นตามด้วยทีม ที่ตัวเองชอบได้เลยนะครับนะเดี๋ยวผมจะเป็นคนไปคอมเมนต์ใส่เป็น หมายเลข number ให้กับพี่ๆน้องทุกๆคนนะครับที่เข้ามาร่วม ลุ้นรับของรางวัลนะครับส่วนระยะเวลานะครับก็จะจำกัดนะครับตั้งแต่เวลาเที่ยงถึงเวลา 16 นาฬิกาจุด00 น.นะครับนะถ้าเกิน นอกเหนือจากนั้นก็คือตัดนะครับนะไม่รับแล้วนะครับนะก็มีระยะเวลาอยู่ตั้งแต่เที่ยงถึง 4 โมงเย็นนะครับนะ ก็อย่าลืมครับในวันอาทิตย์ที่ 10 ธันวาคมนะครับนะโอเค ส่วนใครที่รออยู่ก็ รอได้เลยนะครับนะอ่ะ ก็อย่าลืมนะครับฝากร้าน Cookie Land Shop ด้วยนะครับ พี่น้องท่านใดที่กำลังหาร้านเติมเกม FC Mobile นะครับ บอกเลยว่าราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอน แล้วก็ปลอดภัย 100%นะครับ สามารถกดลิงก์เพจใต้คลิปกันได้เลยนะครับนะ โอเคครับ ก็สำหรับ EP นี้ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนใครที่มีอะไรสงสัยก็คอมเมนต์พูดคุยสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะ ในส่วนของ เรื่อง การอัปเดตนะครับ หรือจะเป็นเรื่อง การจับฉลาก ลุ้นรับของรางวัลนะครับ ก็สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับนะ ไว้เจอกันใหม่ใน EP หน้าครับสำหรับ EP นี้ขอบคุณมาก ๆ ครับ